สบายดีปะลุงสบายดีบ่ทุกคู่ทุกคน ทุกหม่องทุกบอน พบเพาะกับซ่องน้องอรคือเก่าปะลุง โลกะวันนี้ปะลุงลุยแต่เช้า สิพากันลุย หน้าธงที่สามปะลุงเอ้ย โลกะตาต้นมันเหลือแหละมื้อนี้สิโลกะเบิดมื้อปะลุงเอ้ย มื้ออื่นก็ลุยดำเบิดมื้อ น้ำมันน้ำย่านประทันน้ำน้ำแห้งสิเบิดปะเลย ก็เลยพากันลุยมื้อนี้เลย ลุยโลกะมื้อนี้เลย มื้ออื่นเลยดำ แล้วก็ลงมาแต่เช้าก็ลง
สบายดีป่ะลุง
หน้าธงที่สามเฮาก็ บ่ได้หลายปานใด เช้าก็ให้บ่ หน้าเช้าไปให้
พ่อแม่ พ่อแม่
ครับเบิดอยู่
ข้าวแล้วก็
เช้าเช้าเท่าไรพอ
แปดฮะ
เช้าแปดให้ประมาณหามื้อ
เหลือสิบเอ็ด
ประมาณหามื้อแล้วเฮาว่า
เหลือสิบเอ็ดให้นะ
เมาโลกะเอาซะ แล้วตานี่จะขึ้นกินข้าวเช้า
นี่แล้วฝนบ่ตกนี่ มันสิมีบ่
ฮะ
ฝนบ่ตกน้ำมันสิยังบ่
จากโลกาเต็มที่แล้วขึ้นไปบ่มีน้ำเอาอีกแล้ว ดูด ถูสนทั้งผู้ก็ยัง ว่านนี่ก็ ป้ามาลกเอาตาตัวนี้ก็เลยสิเบิดแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้โลกามื้อนี้ ที่แรกว่าสิได้ไปซอยบาต้าอีกมื้อนี้ แล้วว่าโลกาก็เลยบ่ได้ไปทางใด โลกาเบิดมื้อมื้อนี้ลุยหน้าเจ้าของมื้ออื่น พาวเฮาก็พาวแล้ว อยากแล้วเด้แล้วหน้าตัวเองใครแหน่พุ่นลงเอ้ย หน้าตัวเองแหละ ลุกตั้งแต่ ตีห้า ไปดามซอยหมู่ยังว่ากินข้าวแล้วจังไป กินข้าวเช้าแล้วพุ่นเด้ อันนี้ลุยตั้งแต่เด็กไปเลย แล้วหน้าตัวเองใครแหน่ได้พักผ่อนไปนำ
ได้นอนอิ่มๆแน่
โอ้ได้นอนดีบๆนี่ได้นอนตื่นสวยแน่ว่าซั่นน้องอ้อยว่าอ้อยง่ายๆคือได้นอนตื่นสวยแน่ว่าซั่น
นอนปุ๊ก
<laughs> แต่ละมื้อปลุกเก่งๆ
บ่อีก
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกลุกพร้อมเฮาบ่ได้บ่ลุกพร้อมเฮาบ่ได้เฮาปลุกเอา
หยุดโทรศัพท์นะ
ย้อนกันแล้วมาแต่ยัง
<laughs> มีแต่พวกนอนดึกก็นอนดึกลุกเช้า นอนดึกตื่นสวยติเจ้า <laughs> ผัดพากันนอนดึก เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง ผัดพากันตื่นตีห้าว่าซั่นอ้าว กัน ดำหน้าก็พากันหาวเงิบหาวเงยแล้วบัด
เขาเอาไปหมดเลย ใบตาย
มันอยากล่มเนี่ยในนี่นะบ่ต้องลาวลาย มันเป็นห้องมัน
นมแล้วแก่นั่นนะ
ห้องขาด
แก่หลายมื้อเลย มันจะเปลี่ยนหน้าหมอ บวม
บ่มันเป็นห้องขาดนี่นะ
พระก็บ่เจอหน้าหาหก
มันเฮาก็คือเหลืองนะแล้วบ่ได้ไปเปล่งน้ำออกบ่ ทั้งเทิงน่ะมันเหลืองมันคือมันสิตายเลย มันบวมน้ำด้วยนะ ลกเบิดตานี่ไปลกตาอะไรบ่ตาหลุมนี้ อันเดียวกันบ่ คือว่าสามตานี่เขาเดียวกันเบิด
ขนาดเขาเปื่อย
ตาสุดท้ายเนี่ย ตะกะเฮาก็ยังสี่ตา ผู้ดีรวมทั้งเบิดผู้ดีเป็นสามสิบสองไห่เนาะทั้งตะกะ ผู้ดีประมาณ ประมาณหามือหกมือเลย เพิ่อๆกับมือมืออื่นเฮาดำเบิดมืออีกก็ลดลงไปอีกน้ำไหหน้ากะ ว่าได้ดำเบิดมือดิ ลกเบิดมือดำเบิดมือเอา เจ้า
ใช้ด้านหันนะ
มีอยู่ใจดำอยู่หันเลย
นี่แหละนางเขาเจ้า
ดูดมาเป่งมา หลักน้ำเขาเจ้ามาดิ สำเร็จแล้วอยู่นี้ พากันไปต่อสวนนั่นบ้านี้ จักได้จักหมัดแล้วก็เอา ว่าไหม
เดินหนัก
เช้าสามสิบหมัดเดี๋ยวจะ ไปต่อสวนนั่นแล้วพอนั่นจังจะขึ้นกินข้าว
ยกแล้ว มันก็มันหัววัด
คนละดอนไปเลยสันเฮาดอนนี้กับบ่อดอน โอ้ยดอนนะกับสาวพ่อ คนละสน ไปแล้วก่อนขึ้นก่อนว่าซั่น <laughs> ไปแล้วก่อนขึ้นก่อนเด้อบ่มีการซอยกันเด้อ
สบายดีมาลกกาซอย
คนสิได้ขึ้นน้ำล้างก็คือคนหมัดพู้นแหละ หมัดอยู่พุ่นยังบ่แล้วอยู่ แล้วท่านแล้วสิเลย มาเลย เราก็หมัดอยู่พุ่นยังบ่แล้วออกมาเลย ทางนี้มันอยากล่มนี่เพราะว่าน้ำเสมัน
บ่ละลาย
อ้อยสิเบิดก่อนเฮาก็คักขนาดนี้ เพิ่นก็ยังโสดหนึ่ง เฮาก็ยังดอนหนึ่ง น้องอ้อยกับตาพลอยสด เรือซ้ำกันผู้ใดนั่นแหละเฟิงเฮาหลายกว่าจักนี่ เฮาก็อยู่พี่
เขามันหลายกว่า
อืมเฮาเฮาหลายกว่า ตัวลกซ่าบ่จัก เฮาไปแล้วก่อนขึ้นก่อนเด้อ บ่มีการซอยกันนี่ นี่เฮาแล้วลงอ้อยยังบ่แล้วอยู่ปะโลง หญ้าหลายว่าซั่น ยังหน่อยหนึ่ง หญ้าในกำมือน่ะดอนเห็นแต่ปลายมัน แล้วก็เลือกหญ้า เฮาบ่ซอยได้เฮาแล้วเลย ต่อไปก็กินข้าวแล้วลงมาก็สิพากันลุยให้หลุมต่อไปเลย ให้ตัวหลุมนั่น ยังอีกหน่อยหนึ่งก็แล้ว
สั้นออกด้วย
ดึงเอาเถื่อละกกนั่น
กะกี่หอยสั่นออกเลย
คอยดึงเอาเถื่อละกกนั่นขอออกมานี่ มันกีบงาม กะมันกีบใหญ่ได้อยู่ขอก่อน กีบใหญ่ไผอยากก็อยากดำแล้วบ่แม่นนะ เลือกดำแต่กีบน้อย กาเก็บใหญ่มันดำคัก
เริ่มง่าย
ลุยลุยลุยแล้วเลย กะเฮาก็บ่ได้ยากดอกปะลุงเอ้ย ตาหลุมนี่ยังบ่ฮู้ เพราะว่าตาตัวนี้มันแช่น้ำตั้งแต่เฮาลกตั้งแต่ดำตอนเฮาดำพู้น แช่น้ำไว้ มันก็เลยสิล่มๆแหน่ดินมันสิล่มแหน่ เบิดแล้วปะลุง สำเร็จตาตัวนี้ ลกออกเบิดแล้วไคแหน่ดำง่าย คือตาตัวน่ะดำยากแน่นอนเพราะว่าตัดเลือดมันยังต่อมัน
แล้วจะว่าจะใช้กี่เกิด
ตานี่ก็งามคือกันกะ แต่ว่าบ่มีหญ้าตานี่ มีแต่ทางขอกมัน กะเฮา จักได้จักมัดได้สินับเบิ่งกับไปลงเลย ได้อยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบมัด เพื่อมัดแรกประมาณเจ็ดสิบมัดไปเลยสิพากันเขินกินข้าวเลยแหละไปเลย เถิกหญ้าหมกตะคะนามันก็เป็นนำ มาฮอนเลยก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อปะลุงพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี